วันนี้เราจะมาดูบอลไทยเป็นครั้งแรก
รูกลางรูกลางอ่ะนะนะเขา challenge challenge
เฮ้ยเรามาทันด้วย เฮ้ยเรามาทันด้วย ไปหาของกินกันเถอะ หิว เรามาซื้อของกิน นอนไปนอนไปเลยสิบวันก็ยังได้สิบปีก็ยังได้สิบสิบศตวรรษก็ยังได้ ความมันของกองเชียร์ผมให้สิบเต็มสิบแบบ
เชียร์ลุ้นจัดก็จะเครียดๆหน่อยนะคะ อย่าดมเลยต้องเข้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาเขาพลองสเตเดียม จังหวัดชัยนาทค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูประสบการณ์การเชียร์ฟุตบอลข้างสนามครั้งแรกของครอบครัวเรากันนะคะ โดยวันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชัยนาทฮอร์นบิลกับทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดค่ะ เก็บภาพบรรยากาศก่อนเข้าสนามและระหว่างเชียร์ฟุตบอลมาให้รับชมกันนะคะ ไปลุ้นกันค่ะว่าจะสนุกขนาดไหนค่ะ
เราจะมาดูก่อนนะ ว่าหมาเป็นมิตรหรือเปล่า จะเป็นจ้าจะบล็อกบล็อก นี่มือหน้า
เนี่ยนะ
โอเค
เขาไปยังไงเดี๋ยวทีนี้ เฮ้ยเขาเลี้ยวไปทางนู้น
เที่ยวไปทางนู้น
เออมันมีจุดจอดอีตรงข้างหน้าเลยที่เราจะไปอ่ะ
ไป
ไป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 
ไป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 
ที่มันมี
เรามาฝั่งทีมเยือน
อ่า
เรามาผิดฝั่งครับคุณผู้ชม ไปกันเนี่ย นี่เพื่อนบ้านเป็นมิตรหรือเปล่า ลองเราจะลองไปดูก่อนนะ แต่วันนี้เราจะมาดูบอลไทยเป็นครั้งแรก ชุด เราจะมาทักทายเพื่อนบ้านเรานะ แล้วก็เป็นมิตรใช่ไหมถ้ากระดิกหาง จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า อ้าว
รอกันเข้าตรงมาปะ
อันนี้เราไม่เคยมาก็จะหลงๆหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้แผนมันกระชั้นชิดไปหน่อย ก็คือเพิ่งก็คือมา มาเล่นที่นี่ แล้วก็ เพิ่งรู้วันนี้เลย ก็เลย มันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่า หาหาที่หาที่ อันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
เอ้ย ใช้ได้
เฮ้ยได้เฉย
<laughs> รูกลางรูกลางอ่ะ นะนะเขา challenge challenge เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน้าเขาให้
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้เฉย
เออ ได้เฉย <laughs>
ตอนนี้เราเล่นเกมมานะได้ได้เฉย เฮ้ยเรามาทันด้วย เฮ้ยเรามาทันด้วยเฮ้ยเรามาทันด้วย นี่เรามาทัน นี่ครับคือบัตรของพวกเรา เรา ไปไป เออไปไปหาของกินกันเถอะ หิว คนหิวตอนนี้ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่า เราก็มาหา อาหารกินสบายๆ ข้าวที่เรากินเพิ่งไปข้าวเที่ยง ตอนนี้มันเย็นแล้ว
อ้าวหมูหรือไก่คุณอ่ะ
เอาอะไรก็ได้
อ๋อเหรอ
ถ้าจะใช้คนละครึ่งนั้นต้องทำไงก่อน
เติมตังค์ก่อนใช่
นะ
<laughs> มีตังค์อยู่ในนั้นปะ แล้วเข้า
ในกระเป๋าตังค์เนี่ยเหรอ
โอเคคือ
มาซื้อของกินนะครับ เรามาซื้อของกิน
อืมเอาอย่าง
อืม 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 อืม
เจ็ดสิบแปดสิบบาทจ้า เอาเราออกมาไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เอาเอาใจเดียว
เลือกที่นั่งได้เลยใช่ไหมครับ
มา เข้าสนามกันนะครับ แค่เดินขึ้นไปได้แค่นี้เหนื่อยแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว อันนี้คือทีมเยือนนะแม่
อ้าวเหรอ
อันนี้ทีมเรา
อ๋อ
ยูไนเต็ดครับ เข้าสู่สนามเขาพองสเตเดียม วันนี้เป็นเกมการแข่งขันครับ ในศึกฟุตบอลไทยลีก สอง หรือว่า บี วาย ดี Seal ไฟว์ League ทู ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ ระหว่างยกใหญ่พิฆาตครับ ชัยนาทฮอร์นบิล จะเปิดสนามเขาพองสเตเดียมแห่งนี้ ต้อนรับการมาเยือนครับ ของทีมลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ เสียงแฟนบอลชัยนาทฮอร์นบิลและศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ ปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ เดินลงสู่สนามครับ
เริ่มเกม มาครับ
โอ้ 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 บอลคืนหลัง
เชียร์สีสะเกต คือ
โอเค
น้อยนะแต่ว่าน้อยแต่ว่าน้อยแต่ว่าพลังเสียงเยอะมาก
อืมใช่ใช่ใช่เนี่ยร้องเพลงกันตลอดเลย
โอ้ อุ๊ย ระวัง ระวัง ออกไปเลย ออกไปเลย อ้ายอย่าอย่า ไม่เป็นไร เหรอ super save เหรอลูก
นอนไปนอนไปเลยสิบวันก็ยังได้สิบปีก็ยังได้สิบสิบศตวรรษก็ยังได้ ใครอ่ะเหลืองไงใครอ่ะ เบอร์อะไรอ่ะ เออเออให้ใบเหลืองใครเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ ความมันของกองเชียร์ผมให้สิบเต็มสิบแบบ อยากให้สิบเต็มร้อยแล้วถ้าได้ประตู
หมดเวลาการแข่งขัน สี่สิบห้า นาทีในครึ่งแรกครับ เป็นเจ้าบ้านครับชัยนาทฮอร์นบิลออกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสัก สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็กลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
อ๋อ นิดเดียวเองเนาะ
เชียร์ลุ้นจัดก็จะเครียดๆหน่อยนะคะ อย่าดมเลยต้องเข้าค่ะ
ชัยนาทได้ประตูที่สองจากผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม ปิยรัตน์ ควานแก้ว
สวยมากเลยเนาะลูกเมื่อกี้อะ
ตอนแรกโดนเบียดเหมือนจะไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าได้เฉยเลย
แบบ สวยมาก อ๋อ
ตอนแรกโดนเบียดเหมือนจะไม่ได้อยู่แล้วได้ด้วย
อ๋อ
โกพุ่งไม่ถึงพอดี
เมื่อกี้ลูกแบบว่าเฉียดคานเลยใช่ไหมลูก
ใช่เฉียด
อ๋อสวยมากเลยอะ บินไม่บินไม่ถึงด้วย
หมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีครับ เป็นนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลครับ เปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ